บทที่ ยี่สิบแปด ประทับไว้ในดวงใจ ทองใบทองใบ เล็กนามนรงค์ และมอนสีมอนทำดี กลุ่มแม่โจ้ บ้านดินแอนด์โฮมสเตย์ มีสมาชิกร่วมเรียนรู้แนวทางการเกษตรอินทรีย์ และการเก็บเมล็ดพันธุ์จำนวน สิบเอ็ด คน เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เดินตามรอยโจร เขาสำคัญกับกลุ่มพี่มาก แต่ไม่รู้จะอธิบายยังไง คงได้แต่ทำในสิ่งที่แกคิด ไม่ใช่ทำเพื่อพี่โจนะ แต่พี่โจเห็นเราอยู่ได้ เขาก็มีความสุข เราไม่สามารถจะตอบแทนอะไรแกได้ ทองใบพูดถึงโจร พี่โจบอกว่าถ้าอยากให้ที่นี่ยั่งยืน ไม่ต้องไปเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนที่นี่ เพราะที่นี่แค่เปลี่ยนจากการเกษตรเคมี เป็นเกษตรปลอดภัย เกษตรอินทรีย์ อย่างนี้ก็อยู่ได้แล้ว แค่นี้พวกเราก็สามารถยืนหยัดด้วยตัวเองได้ ไม่ได้เปลี่ยนให้ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ไม่ได้เปลี่ยนที่นี่ให้เป็นอะไรที่เขาไม่คุ้นเคย แล้วไม่ใช่ให้เปลี่ยนเกษตรเคมีมาให้เป็นอินทรีย์เลยเสียทีเดียว แต่ค่อยๆเปลี่ยน สมาชิกทั้งหมดเข้าใจแนวทางนี้ดี และพยายามขยายเครือข่ายออกไปสู่ระดับตำบล และทองใบเชื่อมั่นว่า เส้นทางที่พี่โจนเดิน จะนำพาทุกคนรอดพ้นจากวิกฤตการเปลี่ยนแปลงของโลกและสิ่งแวดล้อม พอเห็นจากกลุ่มคนที่สนใจพี่โจ แล้วก็โครงการดีๆของพี่โจ ตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่ว่าเรื่องการเก็บเมล็ดพันธุ์ที่พี่เองก็ชอบ แอบว่าเขาท่าจะบ้า เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ทำไม แต่พอรู้ว่ามันสูญหายไป แล้วเราก็ไม่สามารถเอามันกลับคืนมาได้นี่ รุ่นลูกรุ่นหลานก็จะรู้แต่จากหนังสือในประวัติว่ามันเคยมีอย่างนี้อย่างนี้ พี่ว่ามันก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะรักษาของที่ยังไม่สูญหาย ทองใบบอกว่าสิ่งที่เธอได้รับนั้นคือแนวคิดของโจร แต่เขาไม่เคยบีบบังคับว่าต้องทำแบบนั้นแบบนี้ พี่โจไม่ได้มาแนะนำว่าคุณต้องทำอย่างนี้นะ คุณต้องทำอย่างนั้นนะ คุณต้องทำตามผมหรืออะไรอย่างนี้ แม้โจรไม่จ้ำจี้จ้ำไช แต่ทองใบรู้ดีว่าเธอและเพื่อนควรทำอะไรบ้างในสถานการณ์ปัจจุบัน ก็เริ่มจากครอบครัวตัวเองแล้วก็มาขยายกลุ่ม พี่คิดว่านี่พี่เรียนแบบจากพี่โจมานะ พี่ไปได้แนวคิดจากพี่โจมา พี่ก็เลยคิดว่าพี่เป็นคนที่นี่ ทำไมพี่ไม่คิดรักผืนแผ่นดินตัวเอง ทำไมตัวเองไม่พอ ข้าวก็มีกิน บ้านก็ไม่ต้องเช่า แล้วพี่ก็จะมาทำความเข้าใจกับครอบครัวพี่ว่า เราน่าจะทำประมาณนี้ประมาณนี้ เราน่าจะพอ เพราะพี่โจบอกว่าถ้าทุกคนหยุด หยุดแล้วมองตัวเอง เราจะมองเห็นความทุกข์ของคนอื่น แล้วเราจะคิดถึงการให้ แต่ถ้าเราไม่หยุด ไม่พอเมื่อไหร่ เราจะไม่รู้เลยว่าความต้องการของคนอื่นคือยังไง แล้วเราจะไม่รู้เลยว่าเราจะต้องแบ่งปันอะไรให้ใคร เพราะว่าในขณะเดียวกันเราโหยหามัน เราฉุด เราจะเอามาเต็มๆ เพราะเราไม่พอ แต่พอเราพอ เราก็จะคิดเรื่องให้ ก็ได้เอาแนวคิดของแกมาคิดเรื่องพอ คำว่าพอคำเดียว มันก็ทำให้เราคิดได้ ถ้าเราให้คนอื่น เราพอได้ มันก็พอแล้ว พอแล้วมันก็ให้คนอื่น พี่บอกกลุ่มโฮมสเตย์บ้านดินของพี่ว่า ทำอย่างนี้แล้วเราจะไปรอด แต่อีกกี่ปีกี่เดือนพี่ก็ไม่รู้ แต่พี่ก็ได้พี่โจนี่แหละช่วย พอพี่โจไปบรรยายที่ไหน แกก็จะบอกคนอื่นว่า ตอนนี้มาเที่ยวชมสวนของแกได้นะ ชาวบ้านทำโฮมสเตย์กัน ที่นี่มีที่พักแล้ว เวลามีคนมาติดต่อเรื่องงาน แกก็จะบอกว่าแกไม่รับสร้างบ้านดิน แกก็จะส่งงานให้กลุ่มพี่ แกก็จะแนะนำว่าไปคุยกับพี่ทองใบ กลุ่มแม่โจ้บ้านดิน เข้าไปได้เลย กลุ่มแม่โจ้บ้านดินเริ่มตั้งมาแค่หนึ่งปี แต่ตอนนี้ก็เริ่มเป็นที่รู้จัก และเริ่มมีคนเข้ามาเรียนรู้การทำบ้านดินอย่างต่อเนื่องแล้ว ทองใบนั่งมองความเป็นไปของพันพันอยู่กว่าสองปี จึงมั่นใจว่าแนวทางพี่โจนกำลังทำจะนำไปสู่การมีอยู่มีกิน และที่สำคัญคือมีความสุข โดยส่วนตัวพี่ก็ประทับใจตั้งแต่แกเริ่มทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว ช่วงนั้นก็ยังไม่มีการตื่นตัวเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง แต่มาช่วงหลังนี้อะไรก็เศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง พอเพียงกันจริงหรือเปล่า ก็ประทับใจการวางตัวของแก แล้วก็แกเป็นคนที่ให้ ให้ทุกทุกคน โดยที่แกก็ไม่ได้รับ ไม่เรียกร้องอะไร อย่างแกให้ชุมชน ให้พวกพี่ ก็ไม่ได้มีสิ่งอะไรตอบแทน มีแต่เราไปขอจากแกมามากกว่า เหมือนกับว่าพี่เขาเกิดมาเพื่อให้จริงๆ ถ้าเราทำได้สักครึ่งหนึ่งของพี่เขา ถ้ามีคนคิดจะให้ คิดจะให้ อย่างนี้มันก็จะอยู่กันอย่างมีความสุข ก็เลยประทับใจการให้ของแกนี่แหละ ทองใบบอกว่าเธอได้พลังในการทำงานเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ได้คุยกับโจร ก็เหมือนอย่างที่พี่บอกว่า เราไปคุยกับพี่โจ ก็เหมือนกับเราได้ไปชาร์จแบต แล้วก็จะมีความรู้ใหม่เกิดขึ้นมาในตัวเราอีก มอนก็เป็นสมาชิกกลุ่มอีกคนนึงที่แวะเวียนมาช่วยงานพันพันบ่อยครั้ง และมีโอกาสได้เรียนรู้ในสิ่งที่พี่โจนทำ พี่โจก็เป็นคนดี มีอะไรเขาก็บอก ทำอะไรทำแบบนั้นแบบนั้น ถึงจะได้เงินได้ทอง พูดทุกๆอย่าง พูดมานานแล้ว แต่จุดๆๆ เธอหัวเราะ แกมเขินอาย เฮาบ่ได้ทำ เขาบอกพี่มอน พี่มอนทำสวนเถอะ แม่อยู่ที่บ้านทำสวนได้กินได้ขาย บางคนมายืมเงินแม่เขาใช้ แต่ทุกวันนี้มอนก็พยายามปรับเปลี่ยนแนวคิดและแนวทางในการดำเนินชีวิตตามแนวทางเกษตรปลอดสารเคมี และวิถีพอเพียงอย่างโจร จดหมายจากสวนอยู่สบาย โจนจันไดสอนให้เราเรียนรู้เรื่องการพึ่งตนเอง การพึ่งพากันและกัน ซึ่งเราไม่เคยได้รับจากระบบการศึกษาใดๆ ที่เราได้ก้าวผ่านมา สอนให้เราได้ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายที่เต็มไปด้วยความงาม คำสอนจากชายที่เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง พี่โจไม่เคยยกตัวอย่างเป็นคำพูดหรูๆ คำคมคำคม ที่ต้องคิดให้ลึกๆ จากบุคคลดังๆ มาเล่ามาสอนให้เราฟัง การที่พี่โจนสอนเราจากประสบการณ์จากตัวแกเอง เป็นสิ่งที่ทำให้เราสัมผัสได้ เมื่อสัมผัสได้ก็ก่อให้เกิดความเข้าใจได้ง่าย แม้กระทั่งในช่วงเวลาที่ยากที่สุดในชีวิต นั่นคือการเปลี่ยนแปลง จนมาถึงการเริ่มต้นชีวิตใหม่ โจนจันไดเป็นบุคคลหนึ่งที่สอนให้เราอยู่กับความเจ็บปวด มันเจ็บก็ให้รู้สึกว่ามันเจ็บ มันปวดก็ให้เรารู้สึกว่ามันปวด ให้เราได้รู้สึก ให้เราได้เฝ้าดูผ่านกระบวนการต่างๆ ภายในจิตใจ จนเริ่มสนุกกับมัน คอยลุ้นว่าจะเกิดอะไรกับใจของเราอีกเมื่อไหร่ จนกลายเป็นประสบการณ์ที่สวยงาม ทำให้เราแข็งแกร่ง และรู้จักรัก รู้จักรักตนเอง และรู้จักรักผู้อื่นโดยไม่ยึดติด ถ้าจะสุขก็ให้รู้จักสุข ถ้าจะทุกข์ก็ให้รู้จักทุกข์ เพราะทั้งทุกข์ทั้งสุข ท้ายที่สุดมันก็จะหายไปเอง ขอย้ำว่าสำหรับเราโจรจันไดเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งจริงๆ ไม่มีความคิดที่ซับซ้อน ตรงกันข้ามกลับเรียบง่าย และธรรมดาตามที่มนุษย์ทั่วไปควรจะเป็น แต่การที่เราถูกบ่มสอนจากครอบครัว จากโรงเรียน จากสังคม ชายธรรมดาคนนี้จึงดูเหมือนไม่ใช่คนธรรมดาในสายตาของคนทั่วไป และทำให้แกแสนจะธรรมดาเข้าไปอีก เมื่อรู้ภายหลังว่า แม่แกชื่อยายลี และพ่อแกชื่อตาสา ขอบคุณพี่โจที่ช่วยกล่อมเกลาให้เราได้ใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ได้มองเห็นความจริง ได้มองเห็นความงามอย่างมีความสุข เรื่องราวของโจรจันได บุคคลที่แสนจะธรรมดาคนนี้ ทำให้โลกและสังคมไทยได้รับรู้ เพื่อให้หลายๆคนได้หันมาเห็นความคิดหรือความเป็นอยู่อย่างเรียบง่าย เป็นเรื่องปกติเสียที บทบันทึกของเยาวลีชูชง เจ้าของสวนอยู่สบาย ใกล้กับสวนของโจร เธออยู่ร่วมกับพันพันเหมือนครอบครัวเดียวกัน สหกรณ์ตีลังกาคิสเต้ เพราะเราเชื่อว่าคนเรามีศักยภาพและชีวิตมีทางเลือก เราจึงได้สร้างสหกรณ์ตีลังกาคิสเต้ให้เป็นพื้นที่สนุกสนุกที่อวตารทรานส์ฟอร์เมอร์ ไปได้หลากหลายรูปแบบ ด้วยความมันความสนุกจะสำเร็จหรือไม่ก็ช่าง แต่มีความสุขที่ได้ลงมือทำ บางทีก็เป็นสำนักพิมพ์ บางทีก็เป็น Production Unit เล็กๆ บางทีก็เป็นคณะละครเวที บางทีก็เป็นค่ายเพลง บางทีก็เป็นร้านขายน้ำเต้าหู้ โรงเรียนสอนทำอาหาร และอื่นๆอีกมากมาย ตีลังกาคิสเซ่สร้างสรรค์งานได้หลากหลายตามสถานการณ์และความถนัดบนพื้นฐานแนวคิดว่า เราต้องพึ่งพาตนเองให้ได้ แวะเที่ยวสหกรณ์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตีลังกา ดอท คอม ยังรอตีลังกาไปด้วยกัน